ถ้าเรายอมเขาด้วยคำเดียวว่าอดทนเพื่อลูกเขายิ่งไม่เห็นค่าเรา ถ้าคนที่เขารักเราเขาจะไม่ทำให้เราทุกข์ใจแน่นอนกลับมาทำให้ตัวเองมีคุณค่า ผมเข้าใจนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะมีหลาย ๆ คู่ครับ ยอมฝืนตัวเอง ยอมทนตัวเองอยู่กับความทุกข์ไม่เป็นไรทนได้อดทนได้อยู่กับความทุกข์ไปเพื่อลูก เพื่อลูก เพื่อลูก แต่หารู้ไหมว่าการที่เราถอยออกมา ไม่จมอยู่ในขุมนรก ไม่จมอยู่กับความทุกข์มันอาจจะทำให้ลูกเรามีความสุขกว่าเราอยู่ตรงนั้นก็ได้ อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นครอบครัวจริงครับ แต่ลูกอาจจะรับรู้ได้ถึงความอึดอัดที่มันเกิดขึ้นกับพ่อกับแม่ มันอาจจะทำให้ลูกเนี่ยรู้สึกได้กับเราด้วยซ้ำรู้สึกทุกข์ใจกับเราด้วยซ้ำแต่กลับกันถ้าเราออกมาต่างคนต่างดูแลลูกในรูปแบบแค่พ่อกับแม่แค่นั้น เราก็สามารถปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับลูกได้ เพราะลูกไม่ต้องมาเห็นสภาวะแวดล้อมที่มันอึดอัดที่มันคลุมเครือที่พ่อกับแม่ทะเลาะกันไม่มองหน้ากันแต่ฝืนทนอยู่ด้วยกันเพราะลูก เขาอาจที่จะไม่ได้ชอบสภาวะแวดล้อมแบบนั้นก็ได้ครับ แต่คนเป็นแม่หรือเราเองนี่แหละที่คิดไปเองว่าอยากให้คำว่าครอบครัวยังอยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยลูกพ่อแม่ไม่ว่าแยกกันไปไกลแค่ไหนสุดท้ายแล้วสถานะความสัมพันธ์ไม่เคยเปลี่ยนครับ พ่อก็ยังเป็นพ่ออยู่วันยังค่ำแม่ก็ยังคงเป็นแม่อยู่วันยังค่ำไม่ว่าจะไปซุกอยู่หลืบไหนของโลก ความสัมพันธ์มันส่งผ่านกันทางสายเลือด เพราะฉะนั้นยังไงซะเขาก็ยังมีสถานะแบบนั้น แต่ความรักครับ ถ้าเราไม่รักกันแล้ว ถ้ามันหมดรักกันแล้วเรายังอยู่ด้วยกันนะครับ มันจะเกิดเป็นความคลุมเครือ มันจะเกิดเป็นความอึดอัด และพอความอึดอัดเหล่านั้นมันเกิดขึ้น การกระทำของเรามันก็จะส่งผ่านออกมา คนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยครับคือลูกครับเขาจะรับรู้ได้ถึงความอึดอัดเหล่านั้น ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นกับโลกนี้นะครับ
หากท่านใดสนใจอยากได้รับคำแนะนำอยากได้รับการปรึกษา อยากได้รับแนวทางการแก้ไขปัญหา ช่องทางการติดต่อของเราคือช่องทาง LINE นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ ID ที่เราปักหมุดไว้ใต้โพสต์นี้นะครับ คุณจะรับการปรึกษาทันทีแล้วพบกัน สวัสดีครับ